ครับผมเกรียนใหม่นะครับ วันนี้ผมจะพามาทำ Drift trike นะครับ จากซากจักรยานนะครับ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับผม อันนี้ก็เป็นซากจักรยานที่ผมซื้อมาจากร้านของเก่านะครับ แบบชั่งกิโลมาทั้งหมดนี้ก็300 บาทนะครับ หลักๆเราก็จะใช้จักรยานทั้งคันนะครับ กับล้อด้านหลังครับ1ล้อนะครับล้อหน้าจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่า Drift trike มันจะมี3ล้อนะก็คือเป็นล้อหน้าล้อหนึ่งแล้วก็ล้อหลังเป็นล้อเล็กๆสำหรับ drift นะครับ หลังจากที่เราทำการแยกส่วนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการตัด ให้เหลือเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับ หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ ข้างหน้ามีล้อ เหมือนมันสูงไปนะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับ ถ้าใส่เบาะ ต่อไปคือการทำล้อหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบปั่นนะครับ เราจะใช้กลไกโดยการปั่นนะ ปกติแล้ว Drift trike เนี่ย ถ้าเป็นแบบไฟฟ้าเขาก็จะมีมอเตอร์อยู่ที่ล้อด้านหน้านะ หรือเป็นเครื่องยนต์ก็จะไปส่งกำลังที่ล้อหลัง อันนี้จะใช้เป็นการปั่นแบบล้อหน้า แต่มันจะไม่ใช่ปั่นแบบจักรยานล้อเดียวนะ จักรยานล้อเดียวอ่ะคือมันจะปั่น กลับไปกลับมาได้ใช่ไหม แล้วคือมันฟรีไม่ได้ ทีนี้ เราต้องการจะทำแบบนี้ให้มันฟรีได้เห็นไหมครับ ปั่นได้ฟรีได้ โดยต้องเอาล้อหลังมาทำขั้นตอนทำก็จะยุ่งยากหน่อย สำหรับล้อหลังนะครับ มันมีจุดที่หมุนกันอยู่3ส่วนนะครับ ก็คือ มีเพลานะครับ หรือตัวแกนนะ แล้วก็สเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวล้อเนาะ ล้อเนี่ย มันจะหมุน ล้อเนี่ยมันจะหมุนไปด้านเดียวกับสเตอร์นะครับ แต่สเตอร์มันจะฟรีได้ ทีนี้ถ้าเราอยากปั่นให้มันฟรีไปได้ โดยที่ปั่นไปข้างหน้า เราก็จะทำการ เชื่อมตัวนี้ครับ ตัวแกนให้เข้ากับตัวสเตอร์ด้านนอกนะครับ เพื่อที่ทำการว่าเราหมุนแกนไปพร้อมกับสเตอร์นะครับ แล้วมันก็ปั่นแล้วเราก็ฟรีได้ คล้ายๆกับจักรยานล้อเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะปั่นไปแค่ด้านเดียวนะครับ มันจะถอยหลังไม่ได้นะ ถอยหลังคือการฟรีนะ ขั้นตอนต่อไปคือการใส่ลูกปืนนะครับ ลูกปืนตามท้องตลาดที่หาได้นะครับก็คือ วงนอกนี่ 26 มิลลิเมตรนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 10 มิล ตัวนี้ 9 มิล ตัว 10 มิลนะครับพอเราใส่ อันนี้ก็คือง่ายเลยแต่มันเกิดช่องว่างไง มันคอนนะครับ ตัวนี้ 10 มิล ส่วนตัวนี้ 9 มิล 9 มิลคือใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ไม่ลง ดังนั้นเดี๋ยวเราทำการ เจียตัวนี้เพราะเราต้องการใส่ให้มันพอดีนะไม่ต้องการให้มันคอนนะครับ ได้สองฝั่งแล้ว ก็เดี๋ยวทำบันไดต่อครับ เสร็จแล้วครับล้อหน้าแบบนี้ที่ปั่นและฟรีได้นะครับ นี่ เดี๋ยวปั่นไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ฟรีไว้ครับล้อก็ยังหมุนอยู่นะครับนี่ พอถอยหลังล้อก็จะไปด้านหน้าอยู่นะ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปใส่กับโครงครับ ทีนี้ตะเกียบด้านหน้านะครับมันกว้างไม่พอแล้วก็ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวยึด เพราะตัวยึดตัวนี้เป็นตัวเสียบแกนแบบนี้เนาะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เสียบตรงแกนแล้วครับ เราจะมาจับตรงลูกปืนแทนเหมือนจักรยานล้อเดียวนะครับ เพื่อให้มันหมุนได้ เสร็จแล้วครับ ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า นี่ ปั่นได้หมุนได้ ตอนนี้ก็เสร็จไปประมาณ 80% แล้วนะครับ จะเหลือ ทำให้มัน drift ได้ แล้วก็อาจจะติดเบรก แล้วก็แถว ปรับแต่งไม่รู้ว่าจะทำสีหรือเปล่านะ นี่ก็ถือว่าปั่นได้ครับ ปั่นได้ขี่ได้ ใกล้ละใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ Drift trike จากซากจักรยาน Drift trike หรือว่าอะไร สามล้อ drift แล้วกัน ชัวร์ๆคำนี้ ล้อเดิมที่เป็นล้อรถเข็นนะครับ มันฝืดนะครับ มันเขาแก๊กผมก็เลยไปเปลี่ยนเป็นล้อ inline sprocket นะครับนี่ ก็คือตัวนี้มันจะมีลูกปืนลื่นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นคันโยกครับสำหรับ drift ถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้ครับ เนี่ยโยกซ้ายขวามันจะไม่ค่อยไปครับ พอยกขึ้นปุ๊บนี่ครับ มันจะหมุนได้เลย เห็นไหม ล้อมันจะเป็นอิสระพอเรากดลงปุ๊บเดี๋ยวมันจะบังคับให้เอนลงไปอย่างเงี้ยครับเหมือนเดิม แล้วก็ อันนี้ครับบังโคลน ใส่เพื่อป้องกัน ล้อโดนขานะครับ เวลาเราเลี้ยวนะครับ มีโอกาสที่ล้อจะโดนขา นี่ ก็ใส่บังโคลนไว้ มันจะไม่โดนขาเราครับ ถ้าเรายกขาไม่ทันเนี่ย มีโอกาสโดนได้ แล้วก็ติดเบรกครับ โอเค แค่นี้ก็พร้อมเล่นแล้ว โอ้ยมือหัว เป็นยังไงกันบ้างครับสามล้อ drift จากซากจักรยานครับ สนุกเลยครับผมเนี่ยเล่นสนุกดูครับเล่นจนเหงื่อท่วมเลย ก็นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนล้อมาแล้วเนี่ยล้อมีความลื่นมาก เราไม่จำเป็นต้องไปโยกคันโยกเพื่อ drift เลยครับรู้สึกว่าตัวเนี้ยอันตรายด้วย มันมีโอกาสจะ ทิ่มแทงเราได้นะครับเผื่อว่าเกิดเราล้ม ก็คือด้วยความลื่นของมันครับแล้วก็องศาเนี่ยผมไม่ได้ปรับไว้เยอะ มันก็ เอนได้ครับสะบัดออกแรงสะบัดนิดเดียวครับมันก็จะหมุนเลย สนุกมากครับสนุกมาก ใครสนใจก็ไปลองทำนะครับทำยากหน่อยครับแต่ว่าทำได้ แล้วก็ ต้นทุนไม่แพงครับใช้จักรยาน1คัน ที่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นจักรยานก็ได้นะ แค่ชุดเนี้ยที่สำคัญครับชุดเนี้ยสร้างขึ้นเองหมดทั้งเหล็กทั้งชุดเลยก็ได้ น่าจะง่ายกว่าเรามาแปลงอย่างนี้ครับเราขึ้นเหล็กทั้งอันเลย แล้วเป็นสามเหลี่ยมผมว่าง่ายกว่า ต้องการแค่ชุดด้านหน้าอย่างนี้ด้านเดียวอย่างเดียวเอง ชุดตะเกียบหน้าแต่ต้องเป็นล้อหลังนะที่ใส่สเตอร์ได้นะมันจะถึงทำการปั่นและฟรีแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับฟรีได้ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเกมสตรีไว้นะครับผมและคลิปหน้าผมจะทำของเล่นอะไรใหม่ๆอีกนะครับ หรืออยากให้ผมทำของเล่นอะไรนะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกไว้เลยนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับเล่นก็ได้นะ ปั๊มก่อน อ๋อ